โอ้ยล่มแล้วเนาะลูกสาวข่อยเนาะ อ่านะครับจะล้มในเตานะครับวันนี้ อ่าครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับนะครับลูกๆนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งนะครับอีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ลูกๆม หกทับหนึ่งนะครับพามาดูที่นอกสถานที่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะพามาทำอะไรนะครับเราลองมาฟังกันนะครับลูกๆม หกทับหนึ่งนะครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มที่สามกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ
นำเสนออะไรครับลูก
นำเสนอขั้นตอนวิธีการเผาถ่าน เพื่อนำไปใช้ในโครงงานถ่านดูดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นค่ะ
อืม
มีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวปุญญพรศรีทน สอง นางสาวพิมพันธ์สุยนาง สาม นายพรพิวัฒน์ใจซื่อ สี่ นางสาวจิรชยาพลอิน ห้า นางสาวพิมพิสาพลอิน หก นางสาว
<laughs> ลืมซื้อมูแล้วนะ
นางสาวพรปวีเหล่าจันทร์ เจ็ด นางนายอภิชัย สุยานาง และแปดดิฉันนางสาวจุฬามณีดีสังค่ะ
อ่า
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
โอเคอ่าวันนี้เราใช้วัตถุดิบมี อ่าไม้อะไรวันนี้ลูก
ไม้ยูคาแล้วก็ไม้กระถินค่ะ
ไหนไม้ยูคาไหนไหนอันไหน โอ้เป็นไม้ยูคาแห้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าไม้ยูคาแห้งโอเคกี่ท่อนวันนี้
สามท่อนค่ะ
สามท่อนอ่าแล้วไม้อะไรอีกนะ
ไม้กระถินค่ะ
ไม้กระถิน
ไม้กระถินลักษณะแบบไหนครับโชว์หน่อยอ๋อไม้กระถินอ๋อแสดงว่าหาได้ตาม ทั่วๆไป
ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคแสดงว่ามันหาน่าจะมีวัตถุดิบที่ค่อนข้างหาง่ายในชุมชนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ <laughs> ครับคุณพ่อครับเชิญครับ <laughs> นะครับอ่า อ่าแล้ว พากันทำเลยมามาดูขั้นตอนกันขั้นตอนทำยังไงบ้าง <laughs> ทำโครงงานครับ
อุปกรณ์
โอ้เยี่ยมเลยครับผม โอ้เป็นศูนย์เรียนรู้อยู่นี่เลยดิครับโอ้ดีเลยครับดีเลย
ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ประกอบไปด้วย ไม้กระถิน ไม้ยูคา ไม้ก่อไฟ ไฟแช็ก ยางในรถ แล้วก็โคนค่ะ แล้วก็ถัง แล้วก็ฝาปิดตัวถังค่ะ
อืม โอเค
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำไม้สามท่อน วางเรียงกัน
เอา
สำหรับ
วางเรียงไหมวางเลยเออวางเลยเห็นเลย
เป็นฐานนะครับ
เอออธิบายไปด้วยทำไปด้วยลูกอ่า
ติ
อ๋อคุณพ่อรบกวนคุณพ่อฟังพี่ก็ได้ครับขั้นว่างครับเอาเป็นวิทยากรให้นะ <laughs> อ่าเชิญครับต่อครับ
ขั้นตอนที่สองนะครับ เรียงไม้ขนาดเล็กไว้ด้านล่างนะครับ ขึ้นไปหาไม้ขนาดใหญ่อยู่ด้านบนครับ
อ๋อโอเค อ๋อแสดงว่าลูกนี่ก็ รู้จักอยู่แล้ว <laughs> อ้าวครบครบเลย อันนี้ไม้เลยครับลูก
ไม้กระถินครับ
ไม้กระถิน
อ๋อไม้กระถิน เราเผาพร้อมกันไหมเนี่ยทั้งไม้กระถินทั้งไม้ยูคาเนี่ย
พร้อมกันครับ
พร้อมกันหมดเลยใช่ไหม อ๋อ
เขียนชื่อไว้เขียนชื่อติดแต่ละท่อนไม้กระถินไม้ยูคาที่เขียนชื่อไว้
ครับ อ๋อ
จำได้ว่าตอน
<laughs> ตอนเนี่ยคุณพ่อแนะนำบอกว่าต้อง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 จำให้ได้นะว่าท่อนไหนเป็นถ่านของไม้กระถินถ่านของไม้ยูคา อืม มันมีวิธีแยกไหมพ่อหรือเรารู้ได้ยังไง
เพราะว่านี่คือลูกเขา ขนาดไม้ยูคาเนี่ยคือท่อนใหญ่สามท่อนนะครับ
อ๋อ
ไม้กระถินคือคือท่อนเล็ก
ครับผม
คือจำง่าย
อ๋อโอเคโอเค
หญิงจมมาน้ำ
ไม้ยูคาแข็ง
แสดงว่าตอนถ่านออกมามันก็จะดูง่ายกว่า
จมอันนั้นหน่อย
ดูง่ายอืมโอเคครับ
อย่างอันนี้ก็มีเอาไว้ฮะ เอาอันนี้ใส่เลย
อ่า ตอนนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากวิทยากรท้องถิ่นนะครับอ่าคุณพ่อแนะนำตัวนิดนึงครับคุณพ่อชื่ออะไรครับสวัสดีครับผม
เลยครับ ผมชื่อนายสุภโยคเหล่าจันทร์นะครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของสถานที่
ครับผม
ศูนย์เรียนรู้เตาเผาถ่านสองร้อยลิตร
โอ
เพื่อ้นำเอาน้ำส้มควันไม้ไปใช้ประโยชน์ในภาคการเกษตรในครัวเรือนครับ
โอ้แสดงว่าตรงนี้ผลิตอ่า น้ำส้มควันไม้ด้วย
น้ำส้มควันไม้ครับ
โอ้ครั้งหน้าเดี๋ยวผมต้องเชิญคุณพ่อต้องมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วล่ะ
อืม
โอเคครับผมโอเคครับ ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับผม
อ่า เอ้ยวันนี้เราได้วิทยากรด้วย
ไง
นะครับ
ส่วนมากจะมาจากต่างจังหวัดหลาย
โอ้โอ้ไม่ได้เนี่ยเราอยู่ใกล้ๆเราต้องมาเรียนรู้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพาเด็กมานี่แหละฮะ น้ำส้มควันไม้นี่ก็ต้องโอเคเลย อ่ะทำไงต่อครับทีนี้
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ คือปิดเตาค่ะ
ปิดเตา อ๋อปิดเตา
ส่วนนี้
<laughs> หนักนิดนึงใช่ไหม
น้องน้องน้องดึงดึงไม้ออกมาให้จากไม้ดึงไม้เพราะว่าไฟมันจะไป
อ่าคุณพ่อบอกให้ดึงไม้ออกมาอีกนะครับเหตุผลที่ต้องดึงไม้ออกมาทำไมครับคุณพ่อ
เพราะว่าช่วงไฟที่จะไปหาท่อนท่อนไม้ที่ที่จะจะเผาถ่านนะครับ
ครับผม
มันจะมีปล่องไฟ ครับ
ครับ
แล้วจะอยู่ห่างจาก จากท่อนท่อนไม้ มันจะทำให้ติดช้า
อืม อ๋
เราจะดึงมาให้ให้เปลวไฟขึ้นไปหาไม้ที่ที่อยู่ในเตาถ่าน
อ ครับผมมันก็จะติดเร็วขึ้น
จะติดเร็วขึ้น
อ๋อโอเคครับผม อันนี้มันมันมีชื่อระบบของเตาไหมพ่อหรือเป็นเตาปกติทั่วๆไป
ครับ
อ๋อนี่ฮะโอ้โอเคเลยโอเคเลย
ครับ
เตาเผาถ่านสองร้อยลิตรโอเค มีแผนผังให้ดูนะฮะโซนนี้นะฮะ นี่ได้รับเกียรติจากคุณพ่อนะครับ
ตั้ง
ในการแนะนำความรู้องค์ความรู้ตรงนี้นะครับ กับลูกนักเรียนด้วยนะครับ
ต้องเฮ็ดให้มันต่ำ ออกไป ประมาณนี้ อันนี้ไม่ น้อยไม่ใหญ่ครับเผาได้ครับแต่ว่าแห่งว่าแห่งใหญ่เกินขนาดเตา
โอ้ <laughs> ถ้าเกินแล้วก็คือยัดเข้าไม่ได้
ถ้าเกินก็คือต้องพา
<laughs> อ๋อ
ต้องพาไม่มีขนาดที่เอา
อ๋อ โอเคโอเคครับ
เข้าตัวเตาได้ อ๋อขอบมา
อ๋ออันนี้เป็นสำหรับล็อกปิดฝานะฮะ
ครับเพราะว่าเป็น ถังที่เขาที่ใส่ต้องเป็นถังแบบเปิดฝาครับเพราะมันถังแบบที่มีอัน โอ้ สองสองฝา
อืม
เพราะว่าที่เฮ็ดให้ สบายตอนเวลาเขา
ตอนเวลามันเรียบร้อยแล้ว
ครอบฝาปิดฝานะครับ
อ๋อมันสะดวกตรงนี้
ครับ
โอ้ โอเคเลยครับ
จะดังไฟจุด
อ่าเลยครับขั้นตอนต่อไปครับลูก
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สี่นะคะ คือก่อไฟค่ะ
ก่อไฟอ่าโอเค แผนกจุดครับชอบจุดเลย
ไม่ซุมนั้นแล้วน้องไม่ไม่หาเบิ่งไม้ซุมนั้นน้อยซุมหยังเราก็พอแล้วก็ ไม่ดีกว่า พอดีฝนตกครับเลยบ่ได้เผา
อ๋อครับผม
ติดฝน
ได้บ่
เราก็มีเตาตัวใหญ่ผมเฮ็ดเตาใหญ่เพิ่นอีกเตาหนึ่ง
มุมไหนครับ
ได้เป็นรถ
ครับอยู่เลยห่างโกทั้งไม้
อ๋อเลย
แต่
เต็ม
พุ่นอีก
แม่เอามีดมาทา
ครับ
โอ
ใหม่นะ
้
ถ้ามาเที่ยวไม้ใหญ่เข้าเพราะว่า
พอดีเลย เรียนมาเรียนรู้แล้วเนี่ย อ่า
ไม้ใหญ่เข้านี่ลำบาก
ครับผม แสดงว่าไอ้ตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ย ก็คือเราเอาวัตถุดิบอะไรครับไปเผาอะไรก็ได้หรือไม้ทั่วๆไป
ครับ ทุกอย่าง
อืม
ว่าจะเป็นเศษไม้
อืม
แบบไม้กิ่งไม้อหย่างที่ ทุกอย่างนะครับกิ่งไม้แบบที่เขา
ที่เขาหักออกที่เขานั่นนะ
คิดว่า ครับ เป็นกิ่งไม้ที่แบบว่า เขาคิดว่าที่บ่เอามาใส่อย่างเขาเป็น เขาเป็นถ่านที่ว่าต้องการ ให้มีควันไม้ควันควันไฟ
ครับผม ครับ
แล้วก็ต้องการน้ำส้มจากตัวไฟนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว อันนี้คือเขาต้องรอให้ควันมันลง อืม อัน อืม
ต้องดังดังอยู่นอกๆที่ก็ได้ลูกดังให้มันติดแล้วเขาค่อยให้เคลียร์เข้าไป
ช่วงเช้า
อ่าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อไฟนะครับอ่าอาจจะก่อยากนิดนึงเพราะเอ่อช่วงนี้ฝนตกหนักนะฮะ
ความชื้น
ความชื้นเยอะนะครับคุณพ่อผมรบกวนคุณพ่อยืนตรงนี้นะผมถ่ายรูปดีกว่านะ ยืนถ่ายรูปนะ
ไม่พอบ่ล่ะ ไม่อ้อยน่ะพอบ่ ไม่น้อยๆ
โอเคครับขอบคุณครับพ่อครับ
ภาคกลางเลย
อ่า
คิดว่ามันได้เงินดีกว่าทาน
ครับผม เพิ่น
คือขาย
เพิ่นขายยังไงครับน้ำส้ม
ขายลิตรละร้อยครับ
โอ้ขายลิตรละร้อย
ครับ
แล้วเขาไปใช้กันยังไงครับ
ถ้าใช้ใน ภาคการเกษตรเกี่ยวกับ
อืม
พืชผัก
ครับผม
แล้วก็คือในครัวเรือนกับพวก เป็นโรคผิวหนัง
อ๋อ
แผลสดแผลไฟไหม้แผลน้ำร้อนลวกอย่างเงี้ยครับใช้ได้หมดครับ
อ๋อโอเคเลยครับ
แล้วก็เฮ็ดให้แบบพวกพืชนี่ เป็นการไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่แมลงในในนาข้าวเนี่ยครับ
ครับผม โอเค อ่า
พวกผักพวกผักอีลุยเพิ่นเอิ้นผักอีลุยผัก สลัดพวกกะหล่ำ บ้านโนนแฮบ้านนางทมส่วนมากสิมาเอานี่เบิดนะครับ
โอ
เพิ่น้สั่งผู้ละสามลิตรสี่ลิตรจนบ่มีพอให้เพิ่น
เอาใหม่บ่
เอาไม้ใหญ่ใส่เล็กลูก
อ่าตอนนี้กำลังก่อเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็นอกจากเราจะได้รับความรู้ตรงการทำถ่านตรงนี้นะฮะ คุณพ่อก็มาแนะนำเรื่องน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ที่
อย่าพูด
อ่าเรานะครับสนใจนะครับตรงนี้ด้วยพอสมควรนะครับอ่าก็ถือว่าเป็น อ่าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ที่เราควรจะได้เรียนรู้กันนะครับ ในโอกาสหน้าเราคงจะได้มาเรียนรู้กับคุณพ่อนะครับ เกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้นะครับ เพื่อให้ลูกนักเรียนนะครับ ได้มีประสบการณ์นะครับ ในการทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเรานะครับ อยู่บ้านลาดนะครับ บ้านลาดใกล้ๆนะครับ เป็นแหล่งชุมชนที่ถือว่าเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับตรงนี้นะฮะ อ๋อ ถ้าถ้ามีควันขึ้นข้างบนนี่แสดงว่าเป็นไงครับคุณพ่อ ควันขึ้นด้านบนตรงท่อมันเนี่ย แสดงว่ามันติดหรือยัง
ยังยังครับ
อ๋อยังใช่ไหมแต่มันเป็นใกล้อากาศเฉยๆไหม
เอ่อเป็นการ ดูดดูดเอาไฟหรือว่าดูดเอาควันนะครับเข้าไปในในเตา
อ๋อ
ผ่านไม้ไป แล้วก็ที่เป็นการไล่ความชื้นจากท่อนไม้ครับ
อืมอืมอืม อืมอืมลูกลูกเรียนมายืนตรงมุมกระเดิมหน่อยลูกเออมันค่อยโอเคเออ
ลมควันลมควันค่อยๆสวย
เออลมลมควันจากไหน อืม
ไล่ความชื้นจากจากท่อนไม้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าการไล่ความชื้นจากไม้ไม้ทุกท่อนต้องมีความชื้นอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ไล่ความชื้นเบิด ตอนตอนที่ไล่ความชื้นที่ที่เป็นควันสีขาวครับ
อืม
ตอนนั้นคือยังบ่ทันได้ลองเอาน้ำส้มควันไม้
ครับ
หลังจากว่าไล่ความชื้นเบิดแล้ว ไม้เฮาแห้งสนิท ก็สิเริ่มติดไฟที่ติดติดไอ้ท่อนท่อนไม้นะครับ แล้วก็สิเป็นถ่านไปเรื่อย
โอ
เฮาค่อย้ลองเอาน้ำส้มควันไม้ครับ
ช่วงนั้น
ครับ
อาสังเกตยังไงพ่อ ควัน
สีควันที่แตกต่างครับ
อ๋อ
จากควันขาวขาวควันเลยแล้วก็ที่เป็นควันแบบมีเขียวควันควันเงานะครับ
ครับผม
ก็ลองเอาช่วงนั้นจังค่อยสิเป็นน้ำส้มควันไม้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ
อืม โอเคโอเค
แต่ว่าการลองแล้วบ่แม่นว่าเอาใช้เลยนะครับ การลองแล้วต้อง รอให้ถึงสามเดือน
โอ้
ถ้าสามเดือนนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงถึงผลิตไม่ทันเพราะมันต้องเอามารออีกสามเดือน
แล้วการลองเนี่ยบ่แม่นว่าเผาแล้วสิได้ได้เทื่อละหลายลิตรครับ
ครับใช่ใช่
เพราะว่าไม้เฮาขนาดเนี้ย ตอนแรกผมเฮ็ดสิได้ประมาณจักสามลิตร
อ่าฮะ
นะครับ มื้อนี้ก็ลองคิดหาว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้น้ำส้มควันไม้หลายกว่าเก่า
ครับ
ก็เลยเอาท่อไม้นะครับ มีขนาดยาวยาวกว่าเก่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อยังไม่ต้องอธิบายหมดก็ได้เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมาเก็บความรู้ตรงนี้นะครับให้ให้ลูกนักเรียนมาเรียนรู้กับพ่อนะครับโอ้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้เราเราเราจะทิ้งไว้แบบนี้นานเท่าไหร่ครับถึงถึงจะได้ปิดได้ทำอย่างอื่นต่อหรือหรือปล่อยแบบนี้เลย
คือ ให้ไฟนะครับ ติดกับฟืนส่วนนี้ ติดเป็นฟืนแล้วเราก็เราก็ดันดันฟืนเข้าไปหาหาช่องที่ช่องว่างนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็สิลุกมาหาท่อนไม้อยู่ในเตา
ครับผม
เราก็จุเข้าไปเรื่อย
โอเค
จุเข้าไปแล้วถ้าเราหยุดจุ
ครับ
ควันตัวนี้ก็ออกปกติอยู่เริ่มแห้งขึ้นเรื่อยก็แสดงว่าติดแล้ว
อืม ครับผม
เราก็ถอยฟืนออกได้
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็เราก็พยายาม
อ่า
เฮ็ดให้ ช่องว่างตัวนี้ครับ มีขนาดเล็กลง
อืมทำ ปิดเรื่อยๆอ๋อ
ครับให้ให้แคบลงคือว่า รีรีหน้าเตานะครับ
ครับครับ
รีลงให้ไม่ช่องว่างหน่อยลง ถ้าช่องว่างหลายไฟก็สิลุกในหั้นสิเป็นสีเทา
อ๋ออ๋อมันจะกลายเป็นเถ้าอืม
ครับถ้าช่องว่างหน่อยมันก็จะพยายามค่อยดูดดูดเข้าไป ไฟที่ลุกในเตาก็สิดับลง
ครับ
อันที่เป็นเป็นแดงไปซื่อนะครับบ่เป็นไฟลุก
อ๋อโอเคโอเคมันก็กลายเป็นถ่านทีเนี้ย
ครับ
อืม
เราก็สิได้ถ่านแบบ หลายกว่าที่เราเปิดหน้าเตากว้าง
โอเคครับ
คือเรานึ่งข้าวนะครับ
อ่าอ่าใช่
ครับก้นเตาก็กว้างอันนี้กว้างมันก็เป็นขี้เถ้าเบิดนะ
เท่า
ไฟลุกครับ นี่เราพยายามเฮ็ดให้ให้ได้ถ่าน
<laughs> โอ้ได้บรรยากาศมากเลยนะครับลูกเรียนเออมีควันมีอะไรเรียบร้อยเลยโอ้ เอาขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่ห้านะคะ เมื่อควันหมดแล้วจะทำการเอาโคลนค่ะมาทาบริเวณรอบฝาถังนะคะ แล้วก็ปิดตรงรูปล่องควันค่ะ
อืม
ทำให้อากาศเข้า
อืมตอนนี้มันมีรูปล่องควันกี่จุดครับ มีจุดเดียวเนาะโอเคจุดเดียวนะครับแสดงว่าตอนนี้ก็คือมีทางเข้าจุดหนึ่งจุดปากหนึ่งจุดแล้วก็ทางออกก็คือหนึ่งหนึ่งจุด
จุดเดียวค่ะ ค่ะ
ปิดหมดทั้งสองจุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถ้า
อ๋อ
เบิดควันแล้วนะครับ ต้องการเอาถ่านก็คือปิด
ปิดทั้งสองจุดเลย
ครับให้ดับไปเลย
อ๋อโอเค
บ่ให้อากาศเข้าได้ สิดับแล้วก็สิเย็นลงเราก็เปิดเอาถ่านได้นะครับ
อืม อืมคาดการณ์ว่าประมาณกี่ชั่วโมงถึงจะได้ถ่าน คาดการณ์ ถ่านที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ประมาณนานไหมพ่อ
ประมาณวัน
ก็ถ้าเป็นถ้าถ้ามันติดเร็วเนาะครับความชื้นบ่หลาย ผมไหม้เตรียมเตา ก็จุดเช้า ปิดตอนแลง ตอนเช้าของมื้ออื่น เราก็มามาจับเบิ่งว่ามันอุ่นอยู่หรือมันเย็นแล้ว
อ๋อ
ถ้าเย็นแล้วก็แบ่งออกในขอบที่เราบ่ต้องการอยากให้ออกนะครับ
ครับผม
อยากให้ไปออกพุ่นอย่างเดียว
อ๋อครับ
ไปอาบนะครับ ถ้าตัวนี้มันบ่ทันได้ร้อนครับ
อ๋อต้องรอให้มันร้อนก่อน
ครับถ้าร้อนแล้วเราติดมันถึงความร้อน มันก็เซาเหลว
มันก็แห้งไปเลย อ๋อโอเคครับ
มันจะแข็งจับแข็งจับนะครับ
ครับผม โอเค
แต่ว่าตัวนี้แต่ก่อนผมลองเบิ่ง เผาแล้วมันมันร้อนนะครับ ดินตัวนี้ร้อนนำลองเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้เผา
อ๋อ
เอาหน่อไม้เสียบนำดินเลย สุก ฮอดปลายไหม้
<laughs>
<laughs> เพราะดินตัวนี้มันร้อนหลายเด้อ
อ๋อ
เพราะว่า
ดินข้างบน
ครับเพราะว่าเตามันติดแล้วมันร้อนหลายนะ
ครับ ครับผมครับครับ
เอาเอาหน่อไม้ได้งานหลายอย่างนั่นเลย บักพริกมันแห้งเอามาตากจ้ะ
<laughs> โอ้ครบชุดเลย
เอามาผึ่งเลยก็แห้งดีนะครับ
ครับผม
ความร้อนมันหลาย
อืมอืม
เราช่วย
เชิญครับ
ทำนี่จะไล่ไล่ความร้อนเข้าไป ที่ให้มีแต่ความร้อนไปติดไม้ ที่บ่ให้มีเปลวไฟเข้าไปถึกไม้
ครับผม
แล้วสิเฮ็ดให้บ่มีขี้เถ้า
อืม
ที่เป็น ไม้ท่อนหนึ่งก็คือเป็นถ่านเป็นถ่านเบิดเบิดลำเลย
ครับ
คือเพิ่นบอกว่าเอา ดอกกุหลาบเลือกเลือกบักเขียบแห้งนะครับที่
อ่าอ่าใช่ผมเคยเห็น
ที่ที่พวกน้องๆที่เอาไปเฮ็ดดับกลิ่นนะครับเขาตู้เย็นเขาหยังนะ
ครับ อ่าใช่
มันสิโชว์ได้สวยพร้อมเขียบบักเขียบแห้งเขียบแก่นะ
ใช่ อ๋อ
เอามาเผา แล้วที่ไปโชว์เนี่ยเอาวางไว้ในถ้วยดับกลิ่นแบบเป็นถ่านนะมันจะรูปไว้
เอามาเคียบเข้าไปเป็นลูกก็ได้ออกมาเป็นลูก
ครับ
โอ
บ่ได้เป็นแม่
้สุดยอดเลย
ครับ
เจ็บเป็น
นี่ครับคือคือตัวอย่างนี่เพิ่นนะครับอ่าคือ
<laughs> ครับ
คือสิบ่มีเถ้าเลย
โอ้
คือเป็นถ่านเป็นแท่งๆเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าที่งามที่สุดนี่คือที่เป็น ไม้ที่บ่แห้งเกิน
จังไหนวะครับ
ไม้ที่บ่แห้งเกิน
อ๋อไม้จะต้องไม่แห้งเกิน
ครับไม้มันมาเนี่ย ถ่านถ่านมันจะงามครับ
อ๋อ
ที่เป็นแบบคือยังไม้เลย
รูปทรงมันจะสวย
ครับถ้าแบบไม้แห้งนี่คือมันเบิดความชื้นมันสิแตก
อ๋อ ครับผมครับครับ
เป็นก้อนเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ
มันสิ
โอ้
แบบ
เขาท่าเลยเว้ย สี่ละขั้นบ่พากันมานี่ก็บ่บอกครูได้เลย เงี้ย <laughs> โอเคครับโอเคสุดยอด
แต่กลับเราก็ มาตำส้มตำเอา
ดูบรรยากาศการนั่งรอทำโครงงานนะครับดูของกินนะครับ ของกินนี่หมดไปแล้วหลายถาดหลายถังนะครับโดยเฉพาะหญิงนะครับ
เอาเอาตามอีหยังอ่ะ
<laughs> มีทั้งส้มส้มส้มอะไรส้มมะขามน้อยนะฮะส้มมะขามน้อยนะครับ
เอาตาม
มีหมากฝรั่งนะฮะหมากซีดานะครับ มีถั่วต้มนะฮะ
ลูกกินตำยัง ทำยังไงเขาไม่ตำขอตำปลา
ตอนนี้ ตอนนี้หญิงกำลังหาแนวกินอยู่ครับ
อ๋อมา
แต่มาก็จะมาจับหัว
เอออุ้ย
สถานการณ์ตอนนี้คือเล่นกับหมาแล้วครับตอนนี้ <laughs> ระหว่างรอระหว่างรอระยะเวลานะครับในการที่จะปิดเตานะฮะเราก็มานั่งชมบรรยากาศนะฮะ
โชว์มาเลยค่ะ
ผู้ขามาตอนนี้ซื้อพริกผง
ชื่ออะไรนะ
พริกผง
พริกผงค่ะ
น้องพริกผงนะฮะน้องพริกผง <laughs> หน้าตาเหมือนหญิงเลยนะฮะ
พริกผงกับข้าวคั่ว หนาวแล้ว
<laughs>
ไม่หนามรังไหม
แม่นบอก
ตอนนี้ตั้งแต่จุดมานะครับเราใช้เวลาไปแล้วกี่ชั่วโมงครับ ประมาณ
ชั่วโมง
ถึงชั่วโมงยังลูก
ตอนนี้ยังไม่หวาน
น่า น่าจะถึงแล้วมั้งเนาะ หนึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหมประมาณนี้นะครับ อันนี้ไฟก็ ยังรอรอระยะเวลานะครับในการที่จะปิดเตานะฮะปิดเตา หมายถึงว่าปิดปิดนี่หมายถึงปิดช่องว่างนะฮะช่องว่างที่อยู่ ตรงปากปล่องนะครับที่เราเอาไฟใส่แล้วก็ด้านบนนะฮะด้านบนที่เป็นที่ควันออกนะครับก็จะมีสองจุดนี้แหละที่เราต้องปิดนะครับ
อันนี้
โอเคนะครับผม
แล้วก็พริกผง
ระหว่างที่รอทานนะฮะแล้วก็มีกับข้าวนะเมนูจากคุณแม่นะฮะ <laughs> หญิงแนะนำเมนูหน่อยหญิงมีอะไรบ้าง
แนะนำ
พูดนะแผนกหญิงนะครับแนะนำมากเลยฮะ
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพรานะฮะ
ผัดหน่อไม้ค่ะ
โอ้โห
ลาบค่ะ
<laughs> และสถานที่ที่เรากินไม่ธรรมดานะครับอยู่บนรถเลยครับ บนรถอีแท็กนะครับ
แต่มีมีคนอยากกินของ
<laughs>
ให้เออนี่แตกบ่ค่ะ
ใช่
บ้านหนู
ได้บัตรอีโต
อ่าเขาเรียกว่าอีต่อหรืออีแท็กนะครับนะ ใครอยากกินข้าวด้วยนะ
มาค่ะ
<laughs> อ่าแล้วก็มาดูปริมาณควันนะฮะปริมาณควัน นะครับยังมีควันอยู่นะครับ อ่าช่วงนี้ก็รอสักพักหนึ่งตัดภาพไปที่กระบวนการโป้งโป้งชึ่งนะครับ
มาแล้วเนาะ
เบ็ดหยิบเดี๋ยว
วันนี้เรามากินข้าวนอกสถานที่นะครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ฝีมือคุณแม่นะครับผัดให้กินนะครับ
ตั้งไว้เตียงค่ะ โอ้ยตัว
โอ้เวอร์เวอร์
บรรยากาศดีจริงๆนะครับ
เบ็ดขาบหัวแล้วเบ็ด มันจะไปมันจะไปซิงเขากูเนาะ
<laughs>
ไม่อยากหยอกเนาะ
หัว
ตกลงเรามาเรามาวันนี้เนี่ยเรามาเพื่อทำถ่านหรือมาเพื่ออะไรกันครับเนี่ย <laughs> อ่า นะครับ
จะนั่งค่ะ
อ่าวันนี้นะครับก็อยู่บรรยากาศนะครับ
อืมไม่อยากหยอกอ่ะ
บ้านลาดบ้านลาดนะครับบ้านลาดนะครับ
ไอหยอกติ้งมาไอหยอกเขา
ทำโครงงาน เกี่ยวกับการเผาถ่านนะฮะ
มอ
เผาถ่านก็คือเอาถ่านเนี่ย
มานี่มานี่
นะครับโครงงานของลูกนักเรียนก็คือจะดูว่าถ่านถ่านอะไรนะถ่านจากไม้อะไรนะไม้ยูคาใช่ไหม
ไม้กระถิน
ค่ะ
ไม้ยูคากับไม้อะไรนะ
ไม้
กระถิ
ไม้กระถิน
กระถิน
น
นะครับ ก็เลยมาเรียนรู้เรื่องการเผาถ่านก่อนนะครับซึ่งเราก็ตรงนั้นจุดตรงนี้นะครับก็เป็น วิทยากรท้องถิ่นนะครับคุณพ่อชื่ออะไรนะ คุณพ่อ
สุภโยคค่ะ
อะไรนะ
สุภโยค
สุภโยคนะครับอ่าคุณพ่อสุภโยคนะครับเป็นวิทยากรท้องถิ่นที่ท่านไปรับความรู้นะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์มานะครับแล้วก็มาทำจนเป็นที่นี่นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ของ ชุมชนใกล้เคียงนะครับหลายๆที่ก็มาเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับอยู่ตรงนี้ก็คือเน้นหลักก็เกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้นะครับแต่วันนี้เรามาทำเรื่องการเผาถ่านนะครับ เพื่อจะเอาถ่านนะครับไปพิสูจน์ว่า มันสามารถดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นได้ไหมในบริเวณต่างๆได้ไหมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็จะไม่ขัดความอร่อยของลูกนักเรียนแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมตัดไปที่กินข้าวกันต่อนะฮะ อันนี้ลักษณะควันไฟนะฮะ ที่เราเผาผ่านไปแล้วประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งนะฮะ